โยสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนะครับต๋องนะครับจากช่องเทซี่ Channel ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะครับ เป็นคาเฟ่หรือจะไปกินบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย let's go
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงร้าน Big Guy Burger แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านทิพวรรณนะครับ ซอยที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็สามารถจอดรถได้รอบๆร้านนะครับ ไปดูกันเลย และนี่ก็เป็นเมนูของทางร้านนะครับ ซึ่งเป็นเมนูหลักก็คือเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมาถึงต้องมาลองนะแล้วก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกเช่นกันนะครับ ไปดู อันนี้ก็จะเป็นทีเด็ดของทางร้านนะครับ ที่มาถึงต้องสั่งแน่นอนก็คือ Double Cheese Burger นะครับ ก็มีเนื้อ สองชิ้นนะแล้วเป็นแป้ง charcoal นะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้เป็นแป้งธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้มาถึงต้องลองเลยทีเดียว
Wow.
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาถึงต้องสั่งนะครับ ก็คือสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนและแฮมนะครับ
Wow.
อีกหนึ่งเมนูที่เด็ดของทางร้านนะครับ ก็คือ Australian Strip Loin สามร้อย กรัมนะครับ นุ่มมากนะครับ เป็น medium rare นะครับ แล้วน้ำจิ้มเนี่ยกลมกล่อมจริงๆนะครับ ต้องมาลองเลยนะครับ
Wow.
อันนี้เป็นมันบดนะครับ ก็รสชาติโอเคเลยนะครับ มีความกลมกล่อมนะครับของซอสบาวซอสนะครับที่ราดบนมันบด ซึ่งมันบดเนี่ยนุ่มนุ่มมากนะครับ แล้วก็ความรสชาติบาวซอสเนี่ยจะออกเผ็ดจากพริกไทยหน่อยครับ แต่ก็มีความที่กลมกล่อมครับ ต้องไปลองเลย อันนี้จะเป็นขนมปังกระเทียมไส้ครีมชีสนะครับ ขนมปัง charcoal กระเทียมเนี่ย ขนมปังที่หอมกระเทียมมากครับ คือเพิ่มความแปลกด้วยการเป็นแป้ง charcoal ไม่เป็นสีดำนะ ก็ถือว่ารสชาติหอมกระเทียม แล้วก็ส่วนครีมชีสข้างในเป็นครีมชีสที่รสชาติหวานนิดๆนะครับ ก็ถือว่ากลมกล่อมและเข้ากับขนมปังได้อย่างดีเลยครับ ก็ดูจากสีหน้าผมได้นะครับว่า reaction เป็นยังไง บอกหมดครับ
ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากที่กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาแล้วก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากกินนะครับ แล้วก็ราคาแล้วก็สถานที่นะครับ ก็จะมาเริ่มที่ความรู้สึกก่อนเลยครับ ก็ความรู้สึกหลังจากที่กินนะครับ รสชาติอาหารถือว่าดีเลยครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ราคาก็ดีคุณภาพอาหารดีมากครับ โดยเฉพาะเจ้าตัว burger นะครับ double burger ที่ผมสั่งถือว่าเนื้อเนี่ยนุ่มอร่อยมากครับ มี สองชิ้น แล้วก็มีขนมปังที่เป็น charcoal สีดำนะครับ ซึ่งแปลกใหม่กว่าที่อื่นนะครับ แล้วก็ยังมีสปาเกตตี้ผัดแห้งพริกนะครับ เบคอนก็ถือว่าโอเค มีเบคอนกรอบโรยนะครับ แล้วก็มีแฮม แล้วก็หอมกระเทียมพริก แล้วก็หอมพริกไทยด้วยนะครับ ในส่วนของสเต็กเนื้อที่ผมสั่งก็ถือว่าเป็นสเต็กเนื้อที่นุ่มนะครับ ผมสั่งเป็น medium rare ไปก็ถือว่าออกมาได้ดีเลยนะครับ ถือว่ารสชาติเยี่ยมน้ำจิ้ม ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วที่มีความกลมกล่อมและมีความหวาน ความเผ็ด ความทุกอย่างครับกลมกล่อมถือว่ารสชาติดีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีที่ผมสั่งอีกตัวนึงก็เป็นมันบดนะครับ มันบดก็จะมีซอสของมันก็ถือว่าเข้มข้นเหมือนกันนะครับพริกไทยดำอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันต้องไปลองดูนะครับ แล้วก็มีเมนูสุดท้ายที่ผมสั่งก็คือขนมปังกระเทียมครีมชีสนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่มีความแปลกใหม่ครับที่ผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกด้วยขนมปังที่เป็นสีดำที่ทำมาจาก charcoal แล้ว ก็ยังมีเจ้าครีมชีสนะครับ เป็นตัวไส้อยู่ข้างในก็ถือว่าขนมปังเนี่ยหอมกระเทียมด้วยนะครับ เป็นขนมปังกระเทียม และครีมชีสก็หวานเข้ากับขนมปังได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็มาในส่วนของราคานะครับ สเต็กเอ่อสเต็กเนื้ออยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ burger double burger เนื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็มีสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนอยู่ที่ หกสิบเก้า บาทนะครับ น้ำเปล่า สิบ บาทนะครับ ขนมปังกระเทียมครีมชีสอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มันบดอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ รวมหมด ห้าร้อยสี่สิบหก บาท แล้วทางร้านก็มี Wi-Fi ให้ใช้ด้วยเช่นกัน ถือว่าบรรยากาศโดยรวมดีด้วยนะครับ มีเพลงมีชิลๆครับ อากาศดี แล้วก็สถานที่ตั้งนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านทิพวรรณนะครับ ถนนเทพารักษ์นะครับ สถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุดคือสถานีสำโรงนะครับ แล้วก็อยู่ในจังหวัด samutprakan นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เพจของทางร้านไว้ตรงนี้นะครับ ในเพื่อนๆก็ไปตามได้ครับทั้ง ไอ จี และ Facebook นะครับ แล้วก็ไปลองทานกันดูนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ